นี้มาครอบครัวเจดไอ้ยครอบครัวมันดี
ครับผม ครอบครัวผลดีครับวันนี้เราเปิดตัวเป็น
เออ
brand ambassador ครับผม ครั้งแรกเลยครับ
ฮะ
ครับผมกับ เบตาดีน National Defense
ครับ
ครับ
กับการทำงานการถ่ายโฆษณาครั้งนี้ยากไหมครับพี่ติ๊ก
กับการถ่ายโฆษณาเนี่ยครับ จริงๆแล้ว
ไม่ตามหน่อยบางพี่พี
มันก็ไม่ถึงกับว่ายากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเนื่องจากว่าเราแบบมันมาแพ็คทั้งภรรยาด้วยทั้งลูกด้วยนะครับ
เออ งาน
ก็ต้องแบบไปด้วยกันให้ได้บางทีแล้ว เขาได้เราไม่ได้ เราได้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาจังหวะ take ให้ดีตรงกันครับ
พี่พีชเหนื่อยไหมฮะในการ
ทำไมถึงตัดสินใจรับครับ ทำไมถึงตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์คู่กันทั้งครอบครัวรวมกันนะครับ
เจด
คือผมว่าสำหรับเบตาดีนแล้วเนี่ยครับเรามีความมั่นใจนะครับ แล้วก็สำหรับครีมอาบน้ำวันนี้เนี่ย คือเรารู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะ match กับครอบครัวเราในเรื่องของเราเนี่ยครับผมเนี่ยเป็นคนชอบผจญภัย มีความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนต่างๆเนี่ยครับแล้วก็เบตาดีนเนี่ยครับเขาตอบโจทย์นะครับแล้วก็เราก็ตอบโจทย์เบตาดีนเช่นเดียวกันนะครับกับครีมอาบน้ำที่มี สารยับยั้งลดการติดแบคทีเรียถึง 99.99% นะครับ มี ไร้สีสารตกค้างอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับเราครับ
อย่างน้องเต้นวันนี้คือแบบยังไงฮะตื่นกล้องหรือว่าไงครับ
เขาก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เขาจะแบบ ค่อนข้างที่จะ อาจจะชอบแบบ ต้นไม้ใบหญ้ามากกว่าอะไรเงี้ยครับพอมาเจอแบบนี้เขาก็อาจจะแบบ แปลกตาแปลกใจนิดนึงนะครับ ครับ
พี่พีชนะครับกับการรับงานครั้งนี้เป็นไงฮะกับครอบครัว
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแล้วก็แต่ว่าอย่างที่พี่ติ๊กบอกคือพี่ติ๊กเราให้พี่ติ๊กเป็นคนเลือกแล้วก็พี่ติ๊กเขาก็เลือกเราว่าเออมันแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับเราจริงๆเราลองใช้เองแล้วมันก็แบบโอเคแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างมันแบบมันเหมาะเจาะแล้วมันก็ลงตัวก็เลยคิดว่าโอเค
มาถ่ายโฆษณาน้องเต้นนี่ยากไหมครับพี่
ก็จริงๆก็พลิ้วกว่าที่เราคิดเยอะมาก
อาใช่ครับ
ต้องถือว่าวันนั้นเขาเก่งมากๆจริงๆเพราะว่าถ่ายนานมากหลายชั่วโมงมากอะค่ะ
อืม
วันนี้รับพรีเซนเตอร์4คนใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้รับ 4คน
4 คน
สี่คนอ๋อ
แล้ว
อีกคนหนึ่งยังไม่เห็นหน้าครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าอยู่ใน
เป็นไงฮะ อัปเดตนิดนึงครับกับข่าว
ก็สำหรับตอนนี้
ประมาณ 3เดือน
ก็น้องเต้นมีน้องแล้วนะครับครับ
3เดือน
ดีใจไหมคะ
3 เดือนกว่า
เห็นโพสต์ตอนแรกแบบว่าพีทก็ตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างเอ่ย
เพราะว่าก็คือเหมือนแบบเราก็ตั้งใจมีเพราะว่าปีเนี้ยคิดว่าต้องมีให้น้องแล้วเพราะมันอายุมันเริ่มห่างกันเยอะแล้วค่ะ พอติดจริงๆก็รู้สึกดีใจ
คุณพ่อล่ะคะคุณพ่อลูกสอง
โอ้ผมดีใจมากเลยครับ อันนี้ครับ2แล้วอยากจะ3อยากจะ4นะครับ ครับ
จะเป็นไงครับพี่ติ๊กหลังจากได้ทราบข่าว
ผู้หญิงผู้ชายฮะได้
อะไรนะครับ
หลังจากพอทราบข่าวว่าได้น้องคนที่สอง
โอ้ผมดีใจมากเลยนะครับแล้วก็เราตั้งใจอย่างที่คุณพีทบอกอะนะครับแล้วก็เราไม่อยากให้น้องคนที่2เนี่ยห่างจากเต็นท์เยอะแล้วนะครับแล้วก็ผมว่ากำลังพอดีเลยน้องเต็นท์ตอนนี้เนี่ยพอน้องออกมาปั๊บเขาก็จะเข้าใจแล้วแล้วก็อาจจะช่วยที่จะดูแลน้องได้ด้วยนะครับ
พี่ติ๊กเองต้องไปดูแลพี่พีทมากขึ้นไหมครับช่วงนี้
ดูแลมากขึ้นนะครับพอเวลาเขาไปเราก็ต้องเป็นห่วงเขาแล้วก็คอยระวังเขาอะครับ ในเรื่องของอันตรายอุบัติเหตุต่างๆครับ
อันนี้ได้ตรวจ
งั้นเรื่องงานในวงการนี้ต้องลดลงไหมครับพี่
สำหรับผมเหรอครับก็ยิ่งต้องขยันเพิ่มมากขึ้นนะครับ <laughs> ครับ
เพศไหนไหมครับ
ยังไงก็ได้นะครับแต่ในใจลึกๆแล้วเราก็
คือใจพีชอยากได้ผู้ชายเพราะว่าเต็นท์เขาบอกว่าเขาอยากได้น้องชายมาเล่นรถกับเขาเราก็เลยคิดว่าถ้ามีน้องเต็นท์อาจจะไม่เหงาอะค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็เสื้อผ้าของเต็นท์เนี่ยครับก็สามารถถ่ายโอนได้ของเล่นด้วยนะครับ
ใช่ของเล่นด้วย
เราไม่ได้อยากได้ลูกสาวนะปกติหลายคู่จะแบบเป็นชายคนหญิง
ก็อยากได้เหมือนกันครับก็อยากได้แต่ว่าเรายังไงก็ได้นะครับเราลองแยบๆถามน้องเต็นท์ดูครับครับ
อ๋อตามใจน้องเต็น
ตามใจน้องยังไม่ทราบ
มีตรวจโครโมโซมอะไรอย่างงี้ก่อนไหมครับ
เดี๋ยวจะต้องตรวจตอนประมาณอีกสักเดือนหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่ง
ก็จะรู้อีกสักเดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะ แพ้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะแพ้มากแพ้มาก
แพ้มากเลยครับ
แพ้ยังไงอาการแพ้ยังไง
ก็อ้วกเยอะมากอ้วกเยอะเยอะมาก
มีอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ๆไม่เลยค่ะเพราะว่าทานอะไรก็อ้วกหมดเลยอะค่ะ
พี่ติ๊กดูแลยังไงครับแพ้เยอะขนาดนี้งดออกป่าเลยไหมฮะ
ก็พยายามเหมือนกับเราก็ดูแลเขาให้ดีเต็มที่อะนะครับพอเวลาเขาอยากจะทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูแลหนักมาก
เราก็ต้องเราก็ต้องเสิร์ฟ
เออ
พอเราอยากทานอะไรเราก็ต้องไปหามาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแพ้แทนเมียไหมฮะ
ครับ อาไม่ครับ
ไม่มีแพ้แทนเมีย
ครับผมผมชนะเขาครับ
เออ
แต่ดูแลดีค่ะดูแลดี
พี่พีชฮะ
ดูแลดี
มีคนสังเกตว่าหน้าพี่พีชดูบวมๆไปเป็นเพราะผลจากการตั้งท้อง
ใช่คือพอดีว่าต้องบอกคือพีชเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองแต่คือไม่ก็คือว่าคือพีชจะต้องทานยาไม่งั้นน่ะน้องจะแบบไม่คือมันเป็นโรคอยู่แล้วค่ะเพราะยาตัวเนี้ยมีผลทำให้หน้าบวมแต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะลดยาแล้วก็คิดว่าจะกลับมาดีขึ้นเป็นมานานแล้วค่ะ ถึงบอกยังบอกว่าพอตั้งใจจะมีน้องเราก็ต้องเริ่มทานยาตัวนี้ เป็นโรค
ยามันจะไม่ส่งผลเอฟเฟกต์
อ๋อไม่ๆๆมันทำให้น้องอยู่แข็งแรง มันเป็นโรคที่เราเป็นอยู่
มีอะไรกังวลไหมคะพี่พี
ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้พอเลย3เดือนแล้วก็แข็งแรงแล้ว คุณหมอก็จะให้หยุดยาแล้วก็น่าจะกลับมาปกติ
อย่างเรื่องงานพี่พีชต้องเบรกลงไหมคะ
นิดหนึ่งแต่ว่าก็คือพอดีตอนนี้คือเรียกว่าด้วยเทคโนโลยีเราสามารถทำงานแบบผ่าน
อืม อา
LINE ผ่านอะไรได้เพียงแต่ว่าก็คือว่าแบบ ไม่หักโหมค่ะไม่หัก
เรื่องการดูแลน้องเต้นล่ะครับอย่างไรเพราะน้องก็เริ่ม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
เพราะตอนนี้เต็นท์ยังไงก็สำคัญที่สุดก่อนเพราะว่าเขารู้เรื่องค่ะ
พี่ติ๊กก็มาช่วยดูเต็นเพิ่มขึ้นไหมครับพี่
หนักเลยล่ะ
ก็หนักครับเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยครับของคุณพีทเองเนี่ยครับก็อาจจะอุ้มเต็นท์ไม่ได้แล้วเนื่องจากเต็นท์ตัวหนักขึ้น
<chuckles> หนัก
ผมก็เลยก็โอเคมันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับภาระเพิ่มมากขึ้น
อย่างหลายคนอาจจะกังวลว่าพอมีลูกคนที่สองลูกคนแรกอาจจะไม่เข้าใจเรามีการบอกน้องเต็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้เริ่มบอกแล้วค่ะก็คือพอเขาเห็นแม่เริ่มต้องพักเราก็จะเริ่มบอกแล้วว่าเนี่ยทำไมแม่ถึงต้องพักทำไมแม่ถึงอุ้มไม่ได้แต่ว่าแม่ยังกอดได้นะแม่อันนี้เขาก็แบบขอดูน้องหน่อยน้องอยู่ไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เริ่มถาม
อือฮึ ครับต้องคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยๆอธิบายเขาแล้วก็ผมคิดว่าความสำคัญเนี่ยครับคือตรงนี้ตอนนี้เขายังเด็กเขาก็ยังไม่เข้าใจแล้วก็อยากจะได้ความรักจากพ่อแม่อยู่ซึ่งเราก็ให้เขาเหมือนเดิมแล้วก็เต็มที่ด้วยครับ
ใช่
ติ๊กต้องพัก Navigator ไหมคะดูแลคุณพีช
วันหยุดต้องเยอะเลยช่วงนี้
ก็อาจจะเดินทางไกลน้อยลงครับไกลน้อยลงครับ
ค่ะแล้วพีชจะว่าไงคะแบบ
ครับ
ไม่คือจริงๆเราอะอยากให้เขาทำงานเต็มที่แต่เราก็แอบใช้เขาเยอะต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากว่าช่วงที่พีชแพ้เยอะๆนี่คือเป็นแบบเดี๋ยว LINE หาจะเอาไอ้นู่นจะเอาไอ้นี่จะเอาไอ้นั่นมันแบบตลอดเวลาพี่ติ๊กก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเสิร์ฟของตลอดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังแพ้อยู่
ดีขึ้นมากต้องบอกดีขึ้นมากแต่ช่วง2เดือนแรกนี่คือหนักมากเลยค่ะ
พี่ติ๊กก็เลยต้องทำงานหนักอีกเห็นรับละครต่อๆกันนะพี่
ก็มีละครอย่างต่อเนื่องในเมื่อเราได้รับโอกาสดีๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เรื่องที่เรารอคอยแล้วก็กับคนทำงานด้วยนะครับเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ ทุกอย่างลงตัวเราก็ทำงานด้วยกันครับแล้วก็ทำงานด้วยกันแล้วต้องมีความสุขกับการทำงานด้วยครับ
กับน้องยาย่า
คะ
กับน้องยาย่า
แล้วไม่เจอน้องยายา
ลายกินนารีอะค่ะ
อะไรกัน
เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงจังหวะนั้นเลย
อ๋อเหรอ
ยังไม่ถึงจังหวะนั้นครับ ตอนนี้เป็น คู่ซี้ผีมือปราบไปก่อนครับครับผม
ทีละเรื่องใช่ไหม
ทีละเรื่องครับทีละเรื่องครับ
แต่ว่าได้ดูแน่นอนเนาะค่ะปีนี้ได้ดูไหมคะละคร
ละครปีนี้เหรอครับผมคิดว่าสำหรับคู่ซี้ผีมือปราบเนี่ยน่าจะถ่ายเสร็จแล้วล่ะแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะฉายเมื่อไหร่ครับ
แต่ถ้าอย่างข่าวลายกินนารีที่มีออกมาว่าพี่ติ๊กเล่นกับยาย่าเนี่ยคือ
ลายกินารีอะค่ะ
อ๋อโอเค ที่พี่ออฟทำใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องไปถามพี่ออฟครับ
อ๋อเรายัง
ครับผมว่าพี่ออฟเขาจะเลือกผมหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
แต่ผมใจผมเนี่ยผมอยากให้เขาเลือกผมครับ
อยากเห็น
มีการติดต่อกันมาใช่ไหมคะ
อยากเห็น ไม่พี่อยากเห็น
พี่ออฟได้ติดต่อพี่ติ๊กมา
ได้มีการคุยกันครับได้มีการคุยกันบ้างนะครับคือผมพี่ออฟเนี่ยเขาจะถามว่าเป็นไงติ๊ก ว่างเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะมาทำงานด้วยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้พี่จะมี project นั้น project นี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ผมก็เลยบอกว่าโอเคพี่ออฟครับเดี๋ยวผมเสร็จอันนี้แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะครับครับ
พี่พีชอยากเห็นเล่นกับยาย่าไหม
อยาก
ทำไม
ชอบชอบชอบน้องญาญ่า
ชอบน้องยาย่าอยากเห็น
เราเชียร์กันอยู่ใช่ค่ะ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่